บางครั้งคนที่เห็นความจริงไม่ใช่คนในบ้าน แต่เป็นคนที่ใส่ใจ ศาลาวัดในคืนนั้นเงียบกว่าทุกคืน ลมพัดเอื่อยจนเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆ เหมือนหัวใจของคนฟังที่กำลังจะถูกแตะในจุดที่ไม่เคยมีใครแตะ แม่ชีอัญญานั่งนิ่ง ก่อนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงช้าและนุ่ม ลูกเอ๋ย วันนี้แม่ชีอยากเล่าเรื่องของเด็กคนหนึ่ง เด็กที่ไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือ เพราะเขาเชื่อว่าความเจ็บของเขาไม่ควรเป็นภาระของใคร เด็กคนนั้นเป็นเด็กธรรมดา ไม่เกเร ไม่โดดเด่น ไม่เรียกร้องความสนใจ เขาไปโรงเรียนตรงเวลา ทำการบ้านครบ นั่งเงียบอยู่หลังห้อง เหมือนเด็กที่ไม่มีปัญหา แต่ความเงียบของเขาไม่ใช่ความสงบ มันคือความเคยชินกับการเก็บทุกอย่างไว้ข้างใน วันหนึ่ง ขณะเด็กยกมือส่งสมุด ครูเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่ทันสังเกต รอยเลือดแห้งเล็กๆ ตรงข้อมือเสื้อ กับแผลถลอกใหม่ที่ยังแดงอยู่ มันไม่ใช่แผลจากการเล่นซน และไม่ใช่รอยที่ควรเกิดซ้ำๆ ครูไม่ได้พูดทันที แต่หัวใจครูเริ่มไม่สบายใจ ในห้องเรียนที่เต็มไปด้วยเสียง ครูกลับมองเห็นเด็กที่เงียบที่สุด ไม่ใช่เพราะครูเก่งกว่าใคร แต่เป็นเพราะครูใส่ใจ ใส่ใจในสายตาที่หลบ ใส่ใจในแขนที่พยายามซ่อน ใส่ใจในรอยยิ้มที่มาเร็วเกินไป เหมือนกลัวคนจะถาม หลังเลิกเรียน ครูเรียกเด็กคนนั้นไว้ ไม่ได้ขึ้นเสียง ไม่ได้ตำหนิ ไม่ได้ถามว่าใครทำ ครูเพียงนั่งลงให้อยู่ระดับเดียวกับเด็ก แล้วถามเบาๆว่า เจ็บไหมลูก คำถามนั้นไม่ได้เจาะเข้าไปในแผล แต่แตะลงตรงหัวใจ เด็กตอบทันทีโดยไม่ต้องคิด ไม่เป็นไรครับครู คำพูดสั้นๆที่เด็กหลายคนพูดได้ แต่สำหรับเด็กคนนี้มันคือประโยคที่ใช้ปกป้องตัวเองมาทั้งชีวิต ไม่เป็นไร เพราะไม่อยากให้ใครลำบาก ไม่เป็นไร เพราะกลัวเรื่องจะใหญ่ ไม่เป็นไร เพราะคิดว่าความเจ็บคือเรื่องที่ต้องทน ครูไม่ได้เถียง ไม่ได้ซัก ไม่ได้บังคับให้เล่า ครูเพียงพูดว่า ถ้าไม่เป็นไร ครูขอนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยได้ไหม เด็กนิ่งไป เป็นครั้งแรกที่มีผู้ใหญ่ไม่รีบจากไป เมื่อเขาพูดว่าไม่เป็นไร ครูพาเด็กไปนั่งเงียบๆ ตรงมุมสงบของโรงเรียน ไม่มีคำสอน ไม่มีคำปลอบ ไม่มีคำสัญญา มีแค่การอยู่ด้วย อย่างไม่เร่ง อย่างไม่กดดัน อย่างไม่มองข้าม และในความเงียบนั้น เด็กเริ่มรู้สึกว่า บางทีเขาอาจไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ แม่ชีอัญญาหยุดเล่าก่อนเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่อ่อนลง ลูกเอ๋ย บางชีวิตไม่ได้ต้องการคนแก้ปัญหา แต่ต้องการคนที่เห็นว่าเขากำลังเจ็บ ครูที่ดีอาจไม่ใช่คนที่สอนเก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่มองข้ามสัญญาณเล็กๆของหัวใจเด็กคนหนึ่ง ความเมตตาบางครั้งมาในรูปของการนั่งเงียบๆ โดยไม่ทิ้งกันไปไหน แม่ชีอัญญามองผู้ฟัง หลายคนก้มหน้า บางคนกำมือแน่น ถ้าวันหนึ่งลูกเป็นครู เป็นผู้ใหญ่ หรือเป็นใครก็ตามที่มีโอกาสมองเห็น อย่ารีบเชื่อคำว่าไม่เป็นไร ถ้ามันออกมาจากปากของคนที่ไม่เคยได้เลือกอะไรเลย เพราะบางครั้งการมองเห็นและการไม่เดินหนีอาจเป็นเหตุเดียวที่ทำให้ใครบางคนยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อ ศาลายังคงเงียบ แต่ความเงียบนั้นไม่ว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยคำถามในใจว่า เราเคยมองข้ามใครไปโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ และถ้าเห็นแล้ว เราจะเลือกเดินผ่านหรือนั่งลงข้างเขา เหมือนครูคนนั้นที่เลือกมองเห็นโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ตะเกียงดินเผาดับลงอย่างแผ่วเบา แต่ในหัวใจของคนฟังทุกคนกลับสว่างขึ้นกว่าที่เคย